แปลกในเรื่องของพล็อต
ภาพสวยค่ะทุกฉาก
ได้แรงบันดาลใจอย่างแน่นอนครับ
รักพระเอกมากเลยค่ะ
ผสมผสานทางการเต้นแล้วก็ดนตรีเข้าด้วยกันนะคะ ถือว่าลงตัวมากเลย
หนังเรื่องนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆครับ เพราะว่าถึงกับร้องไห้เลยอะครับ
เราดูแล้วเพลินไปทั้งเรื่องเลย
นำดนตรีในยุคก่อนกับยุคปัจจุบันมาผสมกันได้ลงตัวมากๆ
ซึ่งมันเป็นการ battle ระหว่างดนตรีด้วย อันนี้ผมว่าเจ๋งมากๆครับผม
สนุกนะคะ แล้วก็น่าตื่นเต้น น่าติดตาม
ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจในเรื่องศาสตร์ของการเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นหนังที่ดูง่ายค่ะ คือรับรองว่าทุกคนดูได้แล้วก็เข้าใจเรื่องได้ง่ายแน่นอนค่ะ
เป็นภาพยนตร์แนวเต้น แนวดนตรี แนวเพลงที่ชอบที่สุดเท่าที่เคยดูมา
ยิ้มตลอดทั้งเรื่องนะครับ ทั้งในเรื่องของพล็อตเรื่องก็ดี แล้วก็เรื่องของเพลงด้วย แล้วก็รวมถึงเรื่องของการเต้นด้วยครับ
อยากให้มาดูแล้วก็จะกรีดกราดแบบกรีดร้องเกาแขนคนข้างๆฟินจริงค่ะ ลองมาดูกัน